เห็นว่ามีข่าวเรื่องของทางพรรคเพื่อไทยค่ะเตรียมที่จะดำเนินคดีกับคุณสนธิญากรณีที่ไปร้องกกตเรื่องของเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทในฐานะรองโฆษกพรรคเพื่อไทยค่ะอยากให้ชี้แจงถึงกรณีนี้สักหน่อยว่าทางพรรคเนี่ยจะมีการดำเนินการยังไงบ้างค่ะ
คือ เล่าเท้าความก่อนได้ไหมคะว่าทำไม ทำไมเพื่อไทยถึงถึงต้องต้องพูดออกมาในเรื่องว่าเราจะต้อง แจ้งความแล้วหรือดำเนินคดีแล้ว ก็เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เห็นประเทศเนี่ยเข้าไปสู่โหมดการเลือกตั้ง เราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการนำพาประชาชนเนี่ยไปสู่ความสงบเรียบร้อย ให้ผ่านพ้นในวันเลือกตั้งก็เลยไม่อยากจะ กระทำอะไรแต่ทีนี้ช่วงหลังมาเนี่ยมันเริ่มเยอะเช่นว่า คุณอุ๊งอิ๊งบินไปหาพ่อ ก็โดนร้องยุบพรรค
อืม
คือมันตลกในแง่ว่า บางคนบอกว่าเอ้ยคุณอุ๊งอิ๊งมีเป็นแคนดิเดตนายกบินไปหาพ่อไม่ได้พ่อเป็น ถูกดำเนินคดีอยู่ ซึ่งซึ่งวิธีตรรกะวิธีการคิดอย่างนี้นี่มันมันมัน มันเลวร้ายเกินไปค่ะคือว่าโดยปกติเนี่ยแม้ว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี แต่ว่า สิ่งสำคัญคือ คุณอุ๊งอิ๊งก็คือคุณอุ๊งอิ๊ง คุณทักษิณก็คือคุณทักษิณ ทุกคนบรรลุนิติภาวะเป็นบุคคลต่างบุคคลดังนั้นการที่จะว่าเราไปหาผู้ที่เขามีคดีหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ต้องอย่าลืมว่าคุณทักษิณเนี่ย เขาไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะ ถูกยึดอำนาจนะคะที่เขาไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเขาอยากจะ ไปเป็น ผู้ที่ ลี้ภัยในต่างแดน ไม่ใช่นะคะ วันนี้ถ้าต้องพูดกันว่าคุณประยุทธ์เป็นใครก่อน
อืม
แล้วก็ณวันนี้คุณทักษิณเองเนี่ย ก็คือเขาต้องการความเป็นธรรมให้กับประเทศไทย ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยเจ็บปวดแต่ว่าก็ต้องอยู่ในต่างประเทศหลายปี ทีนี้เมื่อลูกกับพ่อเนี่ยเขาเป็นบุคคลต่างบุคคลเนี่ยเขามีความผูกพันเขาไม่ได้เจอกันนานเขาไปเจอเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาสองคน เอ่อเอ๊ะมาเป็นเหตุในการมาร้องยุบพรรคเนี่ยอันนี้เรื่องนึงที่เราบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรอย่างยิ่งในการร้องในเรื่องนี้ ที่ที่คุณสนธิญาเนี่ยออกมานะคะแล้วหลายๆครั้งออกมาเนี่ย คือต้องบอกว่าสถานะเก่าของคุณสนธิญาเนี่ยคือสมาชิกพรรค พลังประชารัฐนะคะ และณปัจจุบันเนี่ย ก่อนหน้านี้ในวันที่พลเอกประยุทธ์ไปเปิดตัวที่จังหวัดนครราชสีมา ก็มีภาพปรากฏว่าคุณสนธิญาเนี่ยใส่เสื้อพรรครวมไทยสร้างชาติไปร่วมในงานนั้นด้วยคนก็เลย มีการพูดถึงว่าคุณสนธิญาเนี่ย เป็นสมาชิกพรรคไทยรวมไทยสร้างชาติหรือไม่แต่ที่แน่ๆ ลูกสาว สังกัดพรรครวมไทยสร้างชาติ และลงสมัครสสในครั้งนี้ แต่เราไม่ได้ตรวจสอบว่าคุณสนธิญาเนี่ยเป็นสมาชิกหรือไม่คุณสนธิญารู้ตัวดีทีนี้ดังนั้นวันนี้พอเราเจอเคสที่มันมากขึ้นแล้วอีกอย่างคือพรรคเพื่อไทยเนี่ย เจอมาตลอดเรื่องการยุบพรรคอะ เอะอะก็ยุบพรรค เอะอะก็ยุบพรรค ไม่มีเหตุอะไรเลยค่ะ ก็คืออย่างพลเอกประยุทธ์อะถ้าเราย้อนกลับไป สมัยที่พลเอกประยุทธ์ก็ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรค พลังประชารัฐนะคะ
ค่ะ
แต่ก็สั่งการนี่นั่นนู่นทุกคนก็รู้ดี จะปฏิเสธก็ไม่ได้ ก็คือสั่งการนี่นั่นนู่นกับพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมาตลอด แต่ก็พรรคเพื่อไทยเองก็ไม่เคยร้องนะ ไม่เคยไปร้องการยุบพรรค เพราะว่าพรรคเพื่อไทยมองว่าการยุบพรรคการเมืองเนี่ยไม่ควรเกิดขึ้นโดยกระบวนการการร้องของนักร้อง แต่ควรเกิดจากประชาชนไม่เอา ประชาชนไม่ศรัทธา แล้วเมื่อพรรคการเมืองพรรคนั้นเมื่อประชาชนไม่ศรัทธา ก็ควรจะถูกยุบพรรค มันควรจะเป็นกระบวนการแบบนั้น วันนี้ก็เลยทำให้พรรคเพื่อไทยเองอะ เห็นมันมากขึ้นนะคะ มันก็คือเพื่อไทยจะไม่ทนอะ
อืม
มันหมดไม่ไม่ไหวแล้วที่ผ่านมาเนี่ย เราเปรียบเทียบเหมือนดาวพระศุกร์อะ เราเปรียบเทียบเหมือนเหมือนในในหนังอะที่แบบว่านางเอกจะต้องแบบ เอ่อแม้ว่าจะยืนหยัดอยู่ในความถูกต้อง แต่เราก็ไม่รังแกใคร แต่ณวันนี้เมื่อถูกรังแกบ่อยๆ มันก็ไม่ไหวจะทน แล้วเราก็มองว่ากระบวนการประชาธิปไตยเนี่ยมันเริ่มจะบิดเบี้ยวด้วยการที่มีกลุ่มนักร้องบางท่าน ที่ พยายามมีความพยายามหลายครั้งในการที่จะยุบพรรค ตั้งแต่ไทยรักไทย ตั้งแต่พลังประชาชนมาจนถึงพรรคเพื่อไทย ก็มีกระบวนการแบบนี้ แต่ขณะเดียวกันพลังศรัทธาของประชาชนที่เขาไม่ยอมให้พรรคเพื่อไทยถูกยุบเนี่ย เขาก็เลือกมากลายเป็นพรรคลำดับที่สองในการเลือกตั้งที่ผ่านมา แต่ไม่แน่ใจนะคะว่าพรรคพลังประชารัฐกับพรรครวมไทยสร้างชาติอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ในการเลือกตั้งที่ผ่านมา เราก็เลยบอกว่าคราวนี้เพื่อไทยจะไม่ทน เพราะนักร้องที่ร้องโดยไม่มีหลักการไม่มีเหตุผล แล้วพอการตัดสินของกกต.ในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็เห็นแล้วนะคะว่าเรื่องของนโยบายเงินดิจิทัล กกต.บอกว่าเป็นนโยบายของพรรคการเมืองใช้หาเสียงได้ มันควรจะยุติไปแล้วถูกไหมคะ ก็ยังมาอีกอ่ะ มันไม่จบไม่สิ้นนะนะวันนี้ก็คือต้องใช้กฎหมายเป็นตัวหยุด ให้เขายอมรับความจริงอะค่ะ
แล้ว นอกจากคำที่บอกว่าเพื่อไทยจะไม่ทนรอบนี้และต้องไม่ต้องมาขอขมาอีกอันนี้เพราะอะไร
อืม คือที่ผ่านมาเนี่ยเราให้โอกาสนะคะบอกว่า เพื่อไทยเองเนี่ยออกมาลักษณะของการโต้โต้แย้ง ทางสื่อ นั่นคือการโต้แย้งธรรมดาโดยที่เราไม่ดำเนินคดี เราถือว่า อ่ะอยากร้องร้องไป อยากร้องร้องไป เราเป็นหินแข็งแกร่งสักอย่าง เราไม่เป็นไร แต่ทีเนี้ยมันเหมือนแบบว่าหินมันโดนทุบบ่อยๆอ่ะ มันก็เป็นความรู้สึกว่าเฮ้ย เราอยากทำงานเพื่อประเทศชาติอ่ะในเมื่อวันนี้ประชาชนเลือกตั้งมาแล้วอ่ะ และเลือกมา ส่วนหนึ่งเกิดจากนโยบายเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่นบาทนะคะ ณวันนี้พอเพื่อไทยได้เป็นพรรคลำดับที่สองเนี่ยประชาชนถามเลยนะคะว่า
ค่ะ
เซ็งจังเลย จะได้ไหม หนึ่งหมื่นบาทเงินดิจิตอล
อืม
ทำไมมันเป็นแบบนี้ ทำไมผลการเลือกตั้งเป็นแบบนี้ แล้วถ้าเพื่อไทยไม่ได้เป็นจะได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือกลับไปถามคนต่างจังหวัดเป็นแบบนี้จริงๆ คือคนที่กำหนด ให้พรรคเพื่อไทยอยู่หรือไปเนี่ยมันควรเป็นประชาชน มันไม่ใช่เกิดจากคนคนใดคนหนึ่ง เพราะว่าเพื่อไทยไม่ได้ผิดโดยเทคนิคนะคะ เช่น ก่อนสมัครเนี่ยเราตรวจสอบคุณสมบัติของผู้สมัครทุกคนเลย ใครมีคดีอาญา มีคดีทางแพ่ง มีเรื่องของประวัติกกต.มีเรื่องปปช.เก้าขั้นตอนเราตรวจมาหมดเลยนะคะพรรคเพื่อไทย เราก็คิดว่าผู้สมัครทุกคนเนี่ยผ่านการกรองแล้วอีกอย่างคือผู้สมัครเป็นผู้รับรองตัวเอง ก็กลั่นกรองมาหมดแล้ว แล้วยังมีการมาร้องซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้ร้องในตัวผู้สมัคร แต่มาร้องแล้วร้องอีกอ่ะ
อืม
ก็เลยเกิดประเด็นว่ามันมันไม่ไหวแล้วอะ
พอ ค่ะพอประเด็นที่บอกว่า
ที่พี่ อ่าที่ไม่
นโยบาย
ค่ะพี่ปอขออนุญาตว่าที่ไม่ไหวเนี่ยไม่ใช่ไม่ไหวเพราะตัวเพื่อไทยนะคะ ไม่ไหวแทนประชาชนนะ
อืม
คือสังเกตไหมคะว่าวันนี้ตั้งแต่เป็นข่าวมาว่าเพื่อไทยจะไม่ทนเนี่ย ประชาชนเข้ามาโหมกระหน่ำแบบเชียร์เลยนะ ฟ้องเลยฟ้องเลยกองเชียร์มาอย่างนั้นจริงๆค่ะดังนั้นวันนี้คุณสนธิยาควรจะไปดูคอมเมนต์ของประชาชนว่าเขารู้สึกอย่างไรต่อการกระทำของคุณสนธิยามากกว่า ค่ะ
พอพอพูดถึงเรื่องของประเด็นว่าโดนโดนร้องเรื่องเงินดิจิทัลคุณสนธิยาเขาก็บอกว่าการชะลอนโยบายดังกล่าวเนี่ย มันเปรียบเสมือนว่าเป็นการหลอกประชาชนให้มาลงคะแนนเสียงให้ พอได้รับความไว้วางใจก็ไม่ได้ทำตามที่หาเสียงไว้จึงเป็นเหตุให้มาร้องอันนี้เรามองยังไง
เดี๋ยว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 ขอแยกสองส่วนนะคะสิ่งที่คุณสนธิยาพูดเนี่ยถามว่าณวันนี้เขามีรัฐบาลหรือยัง เขายังไม่ตั้งรัฐบาลถูกไหมคะนโยบายในการหาเสียงเนี่ยวันนี้เขายังไม่รวมตัวกันเลยและอีกอย่าง พรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคลำดับที่สอง จึงต้องฟังพรรคลำดับที่หนึ่งก่อนว่า ในการทำเนี่ยการจัดเรื่องของ การเงินการคลังเนี่ยนะคะเขาก็ต้องมาดูว่าพรรคลำดับที่หนึ่งอย่างพรรคก้าวไกลเนี่ยเขามีนโยบายของเขาเนี่ยซึ่งจะต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ พรรคเพื่อไทยนโยบายของเงินดิจิทัลเนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่ เราก็ต้องมา merge ในการพูดคุยกันเพราะว่าเราเป็นรัฐบาลร่วมไม่ใช่รัฐบาลพรรคเดียว แล้วที่สำคัญ ก่อนที่จะบอกว่าพรรคเพื่อไทยทำไม่ได้เนี่ย เขายังไม่ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภาในการที่จะเข้าไปทำงานเลยนะคะ วันนี้ กกต.ยังไม่รับรองเลยแล้วจะเอาเหตุผลตรงไหนที่บอกเพื่อไทยหลอก เอออันนี้คือข้อที่หนึ่งคือหนึ่งเพื่อไทยยังไม่ได้หลอกเพราะว่า ไม่ได้ร่วมยังไม่ได้ก่อตั้งรัฐบาลเป็นรูปร่างเพียงแต่ว่าเรามีการฟอร์มทีมว่ามีพรรคร่วมรัฐบาลที่มาร่วมกับเราในกี่พรรค แล้วก็พูดคุยกันเรื่องว่าเอ๊ะ กกต.จะรับรองกี่คนเพื่อไทยจะได้กี่คนก้าวไกลจะได้กี่คนพรรคร่วมจริงๆจะได้กี่คน แล้วก็พอมาถึงแล้วเนี่ยรวบรวมคนแล้วเนี่ยเราจะต้องไปหาเสียงจากสวเพื่อจะร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีอีกซึ่งก็ต้องใช้องค์คาพยพ ที่สมบูรณ์สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงต่อการที่จะเป็นรัฐบาลถูกไหมคะ ทีนี้คุณสนธิญาบอกว่าโอ๊ยเพื่อไทยหลอกหลอกตรงไหนคะถ้าจะหลอกนี่คุณไปดูย้อนกลับไปนี่เลยข้อที่สองเลยคือพรรคพลังประชารัฐที่คุณสนธิญาเนี่ยเคยเป็นสมาชิก และพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีจากพรรคพลังประชารัฐ นโยบายค่าแรงสี่ร้อย สี่ร้อยยี่สิบห้าบาทอันนี้ทำไม่ได้อย่างชัดเจนเลยคือเป็นรัฐบาลสี่ปีทำไม่ได้เลย ร้องสิคะร้องร้องไห้เลยค่ะกรี๊ดสิคะกรี๊ดต้องพูดแบบนี้
อืม
สองมารดาประชารัฐทำได้หรือยังคะสี่ปีก็ทำไม่ได้เงินเดือนปริญญาตรีเท่าไหร่ ปวชปวส หนึ่งหมื่นแปดพัน ปริญญาตรีสองหมื่น
อืม
อยู่ไหนก็ทำไม่ได้ ลดภาษีบุคคลธรรมดา สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ไหน ทำไม่ได้สักข้อที่หาเสียงเอาไว้แล้ววันนี้ไปพิมพ์ใน Google มันขึ้นโชว์มาหมดเลยพลังประชารัฐที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี เกือบสี่ปีเต็มนะคะไม่ทำแล้วทำไม่สำเร็จเลย ร้องสิคะอันนี้เห็นชัดเลยเพราะเป็นรัฐบาลแล้วทำไม่สำเร็จอันนี้ร้องเลย ทำไมไม่ร้อง แล้วพลเอกประยุทธ์เนี่ย อันนี้ก็ต้องพูดอีกอย่างหนึ่งคือ นอกจากทำไม่สำเร็จแล้วหนีอีก หนีไปตั้งพรรคใหม่อีกเป็นรวมไทยสร้างชาติ บ่งบอกว่าไม่รับผิดชอบต่อนโยบายที่หาเสียงเอาไว้ตอนพลังประชารัฐเลย ทำไมไม่ร้องคะ ติดอะไรอยู่นี่คือเหตุผลการเทียบเคียงสองเรื่องเพื่อไทยยังไม่ได้เป็นรัฐบาล และนโยบายนี้ยังคงโฮอยู่เพื่อพี่น้องประชาชนเพราะพี่น้องเนี่ยเลือกเพื่อไทยมาส่วนใหญ่เนี่ยเลือกเพราะโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเลยนะคะ
อืม
พี่น้องบอกว่าพูดแบบนี้ทำร้ายความรู้สึกและไม่เป็นความจริงที่เพื่อไทยหลอกประชาชนเพื่อไทยไม่เคยหลอกเพราะ นโยบายเพื่อไทยหาเสียงไว้ทำได้ทุกนโยบายค่ะ
แล้วพอเกิดแบบนี้อะพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้การร้องแบบนี้ค่ะมองว่าเป็นความจงใจกลั่นแกล้งหรือเปล่า
อืม เห็นไหมคะ
ซึ่งอย่างทางคุณสนธิญาเองแกก็บอกว่าทำในฐานะประชาชนคนหนึ่งตามสิทธิตามรัฐธรรมนูญ
คือถ้าเป็นประชาชนทั่วไปธรรมดาเนี่ยนะคะเขาจะต้องไม่ออกมาแอบอิงเฉพาะประเทศเฉพาะพรรคเพื่อไทยอะ ที่ผ่านมาเขาร้องพรรคอะไรเป็นบ้างคะ ก้าวไกลเพื่อไทยเพื่อไทยก้าวไกลก้าวไกลเพื่อไทยเพื่อไทยก้าวไกลก่อนหน้านี้ในช่วงที่เพื่อไทยเนี่ยโปรโมทเรื่องของเพื่อไทยแลนด์สไลด์เอาแต่เพื่อไทยนะ เพื่อไทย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 ตอนหลังมาเพิ่มก้าวไกลด้วย
อืม
ถามว่าถ้าเกิดไม่มีเจตนารมณ์ในการจะตรวจสอบ เฉพาะพรรคเพื่อไทย แล้วทำไมไม่ไปร้องพลังประชารัฐเอางี้ดีกว่าคุณสนธิยาพิสูจน์ตัวเองหน่อยว่าตัวเองเนี่ยเป็นประชาชนทั่วไปอยากใช้สิทธิจริงๆเต็มๆเนี่ยไปร้องพลังประชารัฐทุกนโยบายที่ทำไม่ได้ให้ดูก่อนค่ะ แล้วจะเชื่อ แล้วจะเชื่อค่ะ ว่าคุณเป็นประชาชนทั่วไปจริงๆวันนี้มันไม่มีใครเชื่อหรอกค่ะเพราะหนึ่งคุณเคยเป็นอดีตสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
มองว่า อืม
สอง คุณสวมเสื้อพรรครวมไทยสร้างชาติมีภาพปรากฏ วันที่เวทีจังหวัดนครราชสีมาที่พลเอกประยุทธ์เปิดตัววันแรก มีภาพปรากฏถ้าไม่มีดิฉันจะส่งให้นะคะ สองลูกสาวลงสมัครสส ในนามพรรครวมไทยสร้างชาติ สาม ก็มีการอวยพลเอกประยุทธ์ตลอดเวลาอันนี้ชัดเจนนะคะดังนั้นดิฉันไม่ใส่ความว่าคุณสนธิยาเนี่ย เป็นคนที่แอบอิงอิงแอบอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติ คุณสนธิยาย่อมรู้ตัวดีและประชาชนเองเห็นปุ๊บเขาก็รู้ว่าคุณกลางไม่กลางค่ะ กลางดิฉันก็เห็นมีแต่ที่ผ่านมายังไม่ค่อยเห็นกลางเท่าไหร่นะคะแต่ว่าถ้าเกิดในนิ้วเนี่ยมีกลางอยู่ค่ะ คือมีแน่นอนนะคะแต่ว่าอย่างอื่นเรายังไม่เคยเห็น จริงๆค่ะพูดถึงค่ะ ดังนั้นดิฉันก็ไม่เชื่อว่าคุณสนธิยาเนี่ยมีความเป็นกลางหรือเป็นการร้องในฐานะประชาชนทั่วไปไม่ได้ใส่ความนะคะพูดจากเหตุและผลอธิบายให้ฟังค่ะ
มองว่าอย่างที่บอกว่าเพื่อไทยก้าวไกลก้าวไกลเพื่อไทยอยู่ตลอดแล้วโดนเนี่ยบรรดานักร้องเนี่ยก็จะมีการร้องเรียนสองพรรคนี้ส่วนใหญ่แล้วจะโดนแค่สองพรรคนี้ คิดว่ามันเป็นการสกัดทั้งสองพรรคเพื่อไม่ให้จัดตั้งรัฐบาลหรือเปล่าคะ
คือถ้าพี่บอยมองในส่วนตัวนะคะมองว่ามันมันแต่ละเคสก็แตกต่างกันอย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่เคยถูกร้องเรื่องของคุณสมบัติ กรณีของก้าวไกลเองก็อาจจะโดนโดนเรื่องคุณสมบัติก็เป็นการแยกส่วนตัวไปเพราะถือเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ถ้ามองในนามพรรคการเมืองแล้วพรรคเพื่อไทยไม่เคยโดนเรื่องอะไรเลยนอกจากต้องการล้มพรรคเพื่อไทยเช่น กรณีท่านทักษิณจัดรายการ ผ่านทาง กลุ่มแคร์
ออนไลน์อ่ะ
นะคะก็พยายามจะเอาอ้างเหตุผลเรื่องของการเข้ามามีอิทธิพลเหนือพรรคการเมือง ก็รอบหนึ่งละ
ครอบงำอืม
อ่าทั้งทั้งที่ทุกพรรคการเมืองเนี่ยเอาถามว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย ไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐมีอิทธิพลเหนือพรรคพลังประชารัฐไหมคะ คนพลังประชารัฐย่อมรู้ดีกับการ อยู่และเป็นและไปของพลเอกประยุทธ์ แล้วขณะที่พลเอกประยุทธ์เนี่ยย้ายไปอยู่รวมไทยสร้างชาติก็สามารถเรียกคนในพลังประชารัฐตามไปอยู่ได้อีกอ่ะถามว่ามีอิทธิพลเหนือไหมคะ ถูกไหมคะแต่ถามว่าถ้าเกิดบอกว่าอ้าวไม่ไม่ไม่มีอิทธิพลเหนือเพื่อไทยก็ไม่มีอิทธิพลเหนือค่ะ ในฐานะที่ท่านทักษิณเองเนี่ยเป็นอดีตเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบสามของประเทศไทย แล้วในฐานะที่คุณอุ๊งอิ๊งเองเนี่ยเป็นลูกสาว เลือดเลือด ดี เอ็น เอ เดียวกันน่ะเขาคิดถึงกันน่ะหรือว่าคุณสนธิยาไม่มีพ่อ เพราะคนที่มีพ่อเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าเออมีอะไรที่เขาจะไปปรึกษาหารือกันได้ ในฐานะที่เป็นผู้นำประเทศมาแล้วเนี่ย เขาก็ไปปรึกษาหารือมันก็เป็นปกติทั่วไปของพ่อกับลูก ตัวปอเองเนี่ยมีอะไรก็ปรึกษาคุณพ่อตลอดนะคะ แต่วันนี้พอคุณพ่อไม่มีไม่อยู่แล้วเนี่ยก็ต้องปรึกษาผู้ใหญ่ที่เขามีความรู้ความสามารถที่เราเคารพเป็นคุณพ่อก็เป็นปกติ ทั่วไปผมมองว่าไอ้เรื่องลักษณะแบบนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ควรจะถูกโยงใยในเรื่องนี้ซะด้วยซ้ำแต่ถ้ามองไปเนี่ยแต่ละพรรคการเมืองเขาก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณเคารพแล้วก็ไปถามไถ่ก็แสดงว่าเขาก็ไม่ได้มีอิทธิพลเหนือหรอกสมัยก่อนที่บิ๊กป้อมยังไม่เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย ก็มีคนไปถามไถ่พลเอกไปพลเอกประวิตรบ่อยนะไปบ้านรอยต่ออยู่เป็นประจำแต่เพื่อไทยก็ไม่เคยร้องนะคะว่าบิ๊กป้อมเนี่ยมีอิทธิพลเหนือพรรคพลังประชารัฐกระทั่งวันนี้ท่านมาเป็นหัวหน้าพรรค เราก็ว่ากันไปในเกมดีกว่านักกีฬาเนี่ยเขาไม่ค่อยจะมาสนใจในเรื่องของต้นไม้ริมถนนหรอกค่ะ เขาจะมองว่าเราเนี่ยฝึกปรือพอหรือเปล่าที่จะแข่งขันชนะไหม แต่ถ้าเกิดแพ้ในการเลือกตั้งหรือแพ้ในเกมแล้วเนี่ย ก็ต้องยอมรับแล้วก็ให้เกียรติกับผู้ชนะถูกไหมคะแต่ว่าที่ผ่านมาดูเหมือนว่ามีความจงใจ ที่ น้องบอกว่าเหมือนจงใจไม่อยากให้ตั้งรัฐบาลได้เนี่ยอันเนี้ย พี่ไม่อยากคิดคนเดียวอะค่ะ ต้องต้องถามว่าหลายๆคนคิดแบบเดียวกันหรือเปล่า ก็คิดน่าจะมีหลายคนคิดแบบนั้นนะคะ
โอเคขอคำถามสุดท้ายสามนาทีค่ะพี่ปอย
อืม
พูดถึงเห็นมีการพูดถึงว่าอ่าคุณสนธิยาเนี่ยเพิ่งโดนคดีของคุณเสรีพิสุทธิ์ไปยังไม่เข็ดอีกเหรอ
ค่ะ
เราอยากจะสื่อสารอะไรไปถึงคุณสนธิยาค่ะ
อือฮึ ใช่ค่ะเพราะว่าตอนเวลาฟ้องเนี่ยเวลาไม่ถูกตัดสินเนี่ยก็มักจะบอกว่าแบบเสียงจะดังไงคะแต่พอเวลาถูกศาลตัดสินแล้วเนี่ยเสียงจะเบาถึงขั้นแบบว่าขออภัยเขียนหนังสือไปเรียนเลยแล้วก็จนกระทั่งเอ่อท่านเสรีพิสุทธิ์เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวถามประชาชนก่อน แล้วพอท่านถามประชาชนในเพจท่านเนี่ยประชาชนเนี่ยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะบอกว่าอย่าให้อภัยอ่ะ คือณเวลานี้เห็นไหมคะพอตอนที่ตัวเองทำเนี่ยไม่ค่อยได้คิด แต่พอเวลาผิดไปแล้วเนี่ยมักจะสำนึกทีหลัง เพื่อไทยจึงมองแบบนั้นค่ะว่าถ้าเมื่อไหร่เนี่ยเราไม่หยุดเขาด้วยกระบวนการทางกฎหมายเขาก็จะไม่หยุด ดังนั้นวันนั้นน่ะท่านเสรีพิสุทธิ์ยังไม่ให้อภัยนะคะเพราะว่าศาลตัดสินเนี่ยคดีแพ่งเนี่ยต้องจ่ายสองล้านเลยนะ อันนั้นบุคคลนะคะแต่ที่นี่เป็นพรรคการเมืองพรรคการเมืองได้รับ ความเสียหายอย่างพรรคเพื่อไทยอ่ะคุณมาร้องยุบพรรคเนี่ยถามว่าแฟนคลับตื่นตระหนกไหมเพราะว่าประชาชนเนี่ยเขาลงอกกว่าจะเหมารถกลับไปบ้านไปเลือกตั้งเพื่ออยากให้เพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลเนี่ยเขาเสียเงินจำนวนเท่าไหร่เพื่อปกป้องพรรคการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยและเป็นหลักของพี่น้องแล้วก็มีนโยบายที่เขาตอบโจทย์ของพี่น้องประชาชนเนี่ยแล้ววันนี้ คุณเอาเรื่องที่ไม่เข้าท่าเนี่ยเขาเรียกว่ามารกอะค่ะเป็นการรังแกพรรคการเมืองที่ประชาชนเลือกมา และมันเป็นเรื่องที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในครั้งนี้ และที่แน่ๆสิ่งที่เขากล่าวหามา มันเป็นเท็จทั้งสิ้นนะคะ มันไม่เป็นความจริง ตั้งแต่ครั้งที่แล้วที่เขามาพูดเรื่องนโยบายว่าเป็นการหลอกลวงเนี่ย กกต.เขาบอกแล้วว่าไม่ใช่ เป็นนโยบายพรรค พรรคหาเสียงได้ จริงๆคุณผิดแล้วนะ แล้วเราเนี่ยไม่ฟ้องคุณเนี่ยก็เพราะคิดว่าคุณน่าจะคิดได้ เอ้า เผลอแป๊บเอาอีก ดังนั้นวันนี้นะคะ ไม่ใช่ตัวพี่ปอยฟ้องนะคะ พรรคเพื่อไทย วันนี้เราจะไม่เป็นนางเอกแบบสมัยก่อนแล้ว เราจะต้อง disrupt เพื่อให้พี่น้องประชาชนกองเชียร์ได้เฮกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็บอกว่า จัดสักที ทำสักที เพื่อไทยบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นคนดีเป็นคนใจดีอะค่ะ เราก็คิดว่าคนเราจะสำนึกได้ แต่ถ้าสำนึกไม่ได้ ก็ต้องให้กฎหมายทำให้สำนึกค่ะ แต่บอกไว้ก่อนนะคะว่า เมื่อกฎหมายดำเนินคดีไปตามขั้นตอนแล้ว เพื่อไทยไม่ให้อภัยค่ะ ก็เป็นไปตามครรลองของกฎหมายตัดสินไป เราถือว่าถึงจุดที่เพื่อไทยได้ให้โอกาสแล้ว แต่คุณไม่ใช่โอกาสนั้นเองค่ะ